ตัวอานาปานสติเนี่ย มีปาฏิหาริย์อย่างไร ในปาฏิหาริย์3ที่พระศาสดาอธิบายไว้เนี่ย คืออิทธิปาฏิหาริย์ การแสดงฤทธิ์ได้อาเทศนาปาฏิหาริย์การ ทายจิตผู้อื่นได้ แล้วก็อนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอน ในปาฏิหาริย์2อย่างแรกเนี่ย พระศาสดา ไม่ได้ ชื่นชมเท่าไหร่นัก เพราะว่า มันไม่ได้เป็นเหตุให้ เราเนี่ยเข้าถึงความไม่ตายได้ พระองค์ได้ตรัสกับเกวัตตะว่าพระองค์รู้สึกอึดอัดขยะแขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่ง แต่ตัวอนุสาสนีปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์คือคำเทศสอนนั้น พระองค์บอกน้อยคนนักที่จะมองเห็นว่านี่คือปาฏิหาริย์ เป็นปาฏิหาริย์ที่ปุถุชนยังมองไม่ออกนะ มองไม่เป็น เพราะการที่คนเราจะรู้ตาม พระศาสดาได้ บรรลุธรรมได้นั้นเนี่ย ก็ด้วยคำพูดนั่นเองคำพูดที่ออกจากปากของพระตถาคต พระองค์จึงบอกว่าพวกเราเนี่ยเป็นโอรสอันเกิดจากปากของพระองค์ ปากของพระองค์เนี่ยพูดธรรมะออกมา แล้วเราฟัง ทรงจำไว้เอาไปใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้เนี่ย จะเกิดความเข้าใจในอรรถในธรรมแล้วก็ สามารถที่จะบรรลุถึงธรรมะได้ ดังนั้นเวลาพระองค์จะ บอกสอนแสดงพระองค์จึงต้องกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้พลาดแม้แต่คำเดียว ตั้งแต่คำแรกกระทั่งคำสุดท้าย และคำจะต้องสอดรับกันหมดทั้งชีวิต และคำจะต้องเป็นอากาลิโก ดังนั้นปาฏิหาริย์ที่พระองค์ ได้สรรเสริญก็คือตัวอนุสาสนีปาฏิหาริย์ เพราะเมื่อเราได้สดับในธรรมแล้วเนี่ยเรา จะเป็นผู้ที่เข้าถึงความเป็นอริยบุคคลพ้นจากความแก่เจ็บตายได้ ทีนี้การรู้ลมหายใจเนี่ยทำอย่างไร พระองค์ได้สั่งสอนกับหมู่ภิกษุว่า บอกภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายไปแล้วสู่ป่าสู่โคนไม้สู่เรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบตั้งกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้ามีสติหายใจเข้ามีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ว่าหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวก็รู้ว่าหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ว่าหายใจออกสั้น ทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจเข้าทำความรู้พร้อมเฉพาะซึ่งกายทั้งปวงหายใจออก ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจเข้า ทำกายสังขารให้ลำงับอยู่หายใจออก ด้วยการที่เรารู้ลมที่กำลังไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลานี้ ด้วยบทพยัญชนะแค่นี้เราสามารถกระทำในใจตาม และจิตจะเป็นไปตามลำดับจนกระทั่งวิชชาและวิมุตติปรากฏขึ้น ก็คือสามารถเข้าถึง มรรคผลนิพพานได้ ด้วยอาการเพียงเท่านี้อย่างเดียว ทีนี้อธิบายให้โยมคร่าวๆว่า ทำไมแค่รู้ลมหายใจจิตมารู้ลมหายใจเฉยๆเนี่ย มันเข้าวิมุตติได้อย่างไร ทีนี้ขณะที่จิตโยมรู้ลมหายใจเนี่ย ถามว่า จิตทุกคนเนี่ยอยู่กับลมตลอดไหม ไม่ตลอดใช่ไหม ขณะที่หลุดเคลื่อนออกจากลมไปเนี่ย มันไปไหนสังเกตบ้างไหม ไม่ได้สังเกตแต่เราอาจจะไปแค่รำคาญว่า ทำไมจิตฉันฟุ้งเหลือเกินใช่ไหม ดังนั้นพระศาสดาก็มีจิตที่ฟุ้งไปฟุ้งมาเหมือนกันแต่พระองค์เนี่ยเฝ้าสังเกต ธรรมชาตินี้ตามความเป็นจริง ว่าธรรมชาตินี้เป็นอย่างไรเมื่อพระองค์นั่งไปดูไปปุ๊บเนี่ยพระองค์บัญญัติได้เลยว่าจิตนี้ไม่เที่ยงเปลี่ยนตลอด เห็นไหม แต่เราไปรำคาญแต่ท่านบัญญัติได้ว่าจิตเนี่ยเปลี่ยนตลอดนะเป็นอนิจจัง พระองค์จึงตรัสว่าสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวันตลอดคืนเห็นไหมบัญญัติได้แล้ว ทีนี้ เวลาจิตโยมเนี่ยหลุดไปเนี่ย สังเกตไหมว่าหลุดไปในธรรมชาติอะไรบ้าง เวลาหลุดไปจากลมหายใจบางทีโยมก็ไปคิดเรื่องอดีตบ้างใช่ไหม บางทีก็ไปคิดปรุงไปในอนาคตบ้างบางทีก็ไปพอใจไม่พอใจบ้าง เนี่ยคือเวทนาสัญญาสังขาร หลุดไปในสามธรรมชาตินี้ แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่ลมหายใจคือรูป พระองค์บัญญัติได้อีกแล้วว่า จิตหรือวิญญาณเนี่ยจะวนอยู่ในสี่ธาตุ พระองค์เรียกสี่ธาตุนี้ว่าวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณเดี๋ยววิญญาณจะมาตั้งในลมเดี๋ยวไปตั้งในสัญญาเดี๋ยวไปตั้งในสังขารเดี๋ยวไปตั้งในเวทนาวนไปวนมาอยู่อย่างนี้ นี่ใครรู้ตรงนี้ ความรู้ตรงนี้เป็นอสาธารณญาณ ญาณคือความรู้ที่ไม่เป็นสาธารณะ ไม่ใช่มีแค่คนทั่วไป จะมีเฉพาะพระโสดาบันบุคคลเห็นไหมโยมกำลังเริ่มแตะภูมิธรรมความเป็นพระโสดาบันแล้ว ด้วยความรู้แค่นี้ ไม่ต้องไปเห็นสวรรค์นรกแสงสว่างอะไรเห็นจิตตัวเอง ว่าจิตตัวเองทำงานอย่างไร และจิตตัวเองมีอาการอย่างไร โยมลองดูพระอริยบุคคลขั้นต้นสัทธานุสารี มีคุณสมบัติอย่างไรพระองค์บอกว่า คนนั้นเนี่ยมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง เห็นไหมเขาเห็นชัดเจนเชื่อมั่น อย่างมั่นคงเหลือเกินว่า จิตนี้ไม่เที่ยง กายนี้ไม่เที่ยง นะ นามธรรมต่างๆทุกอย่างนี้ไม่เที่ยง นี่สัทธานุสารี บุคคลคนนี้เนี่ยก้าวเข้าสู่สัมมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง ก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ และไม่ควรที่จะตายคือไม่ควรทำกาละก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล ก่อนคนคนนี้ตายได้โสดาปัตติผลแน่นอน ถ้าในชีวิตนั้นเขามีความเชื่ออย่างนี้ เนี่ยอาสาธารณญาณ เกิดเพราะอะไรเกิดเพราะนั่งดูลมหายใจนี่แหละ แล้วก็จะเห็นกระบวนการทำงานของธรรมชาตินี้ตามความเป็นจริง เนี่ยง่ายๆเห็นไหม พื้นฐานมาก ไม่มีอะไรซับซ้อน เพียงแต่เราอย่าไปเป็นจิตซะเองเราให้เป็นผู้สังเกตนะเป็นผู้สังเกตการทำงานของธรรมชาตินี้ ด้วยการเอาจิตเราเนี่ยมาตั้งอยู่กับลมหายใจซะ ตอนนี้เรากับจิตเนี่ยเป็นตัวเดียวกันคิดซะว่าจิตเป็นเราแต่จริงๆแล้วจิตไม่ใช่เราเดี๋ยวจะอธิบายทีว่าจิตไม่ใช่เราอย่างไร ทีนี้ จิตที่รู้ลมหลุดไปอีก3ธรรมชาติกลับมาธรรมชาติที่4คือตัวลม วนอยู่ใน4ธรรมชาตินี้ พระเจ้าบอกว่าวิญญาณไม่เวียนเลยไปจาก4ธรรมธาตุนี้ ใครเห็นตรงนี้ก้าวเข้าสู่โสดาบันละ ทีนี้ เราลองสังเกตว่าเราได้อะไรอีก ขณะที่โยมอยู่กับลมหายใจ หลุดไปคิดอดีต เห็นไหมว่าอะไรหายไปอะไรเกิดขึ้น นึกออกไหม ลมหายใจหายไปแล้วโยมไปคิดเรื่องอดีตถูกต้องไหมอดีตเป็นนามธรรมใช่ไหมเป็นสัญญาการเกิดขึ้น ลมคือกายลมคือรูป ที่พระเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ ดังนั้นลมหายใจเข้าและออกเนี่ยคือกายเหมือนกัน โยมเอาจิตรู้ลมก็คือรู้กายหรือรูปธาตุ ดังนั้นขณะที่จิตรู้ลมหายใจและหลุดไปคิดอดีต นั่นคืออะไรดับ รูปดับ นามเกิด ขณะนามธรรมเกิดโยมก็เพลินไปกับความคิดอดีตสักพักหนึ่งรู้ตัวก็ดึงกลับอารมณ์หายใจ นั่นคืออะไรนามดับรูปเกิด เท่านี้เองโยมกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้ว ไม่มีอะไรซับซ้อนแต่มันเร็วมากนะ โยมต้องนั่งเฝ้าสังเกตมันดีๆเข้าใจไหม ดังนั้นเวลาจิตฟุ้งซ่านอย่าไปรำคาญให้ได้ปัญญาเข้าใจไหม และปัญญาตรงนี้เป็นเรียกว่าเป็นปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส ปัญญาสุดยอดของปัญญาก็คือการเห็นการเกิดดับนี่แหละ ที่พระตถาคตบอกว่า เครื่องวัดปัญญาคืออะไรคือการเข้าไปเห็นสัจจะ คือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป ภายในจิตของเรานี่แหละ และตรงนี้จะเข้าถึงความไม่ตายได้ และเราจะรู้จักธรรมชาติทั้งหมดที่เป็นตัวเราของเรา เรารู้ว่าลมคือรูปกายหมวดดินน้ำไฟลมคือตัวเรา เวลาเราหลุดไปคิดอดีต ก็เป็นความคิดฉันอีกเหมือนกัน หลุดไปปรุงอนาคตก็ความปรุงแต่งฉัน หลุดไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจก็สุขฉันทุกข์ฉันอีกเหมือนกัน มีของฉันหมดเลยนี่คือความเป็นตัวเราของเรา มีห้าธรรมชาติที่เรียกว่าขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นไหมว่าการรู้ลมหายใจทำให้รู้จักห้าธรรมชาติที่เป็นตัวเราของเราครบหมดเลย บางคนบอกไม่รู้จักขันธ์ห้าก็ไม่มานั่งรู้ลมหายใจใช่ไหม ทั้งที่มีอยู่กับตัวเรา หรือบางคนจะเห็นรูปนามเกิดดับยังไงนี่เห็นละแค่นี้เห็นละ ทีนี้เห็นอะไรได้อีก ไม่ใช่บัญญัติออกมาเยอะแยะเลย รูปนามเกิดดับบัญญัติว่าสีอันนี้เป็นวิญญาณฐิติฐานที่ตั้งของวิญญาณ บัญญัติว่าการที่วิญญาณเนี่ยเข้าไปตั้งอาศัยในสิ่งใดธาตุใดในสี่ธาตุเนี่ย นั่นคือการมีภพภพคือสถานที่เกิดนั่นเอง บัญญัติว่าสี่ธาตุเนี่ยคือภพ นั่นแสดงว่าภพ เกิดขึ้นกับเราอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่แค่รูปกายนี้นะ รูปกายมันยังไม่ตายแต่จิตมันก็ไปสร้างภพอันเป็นนามธรรมอยู่ตลอดเวลาเลย พระตถาคตจึงให้เราเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายให้มากเรียกว่ากายคตาสติ ยังเอาจิตมาตั้งอยู่กับกายให้มากถามว่าได้ประโยชน์อะไร การเอามาตั้งอยู่กับกายจะเรียกว่าการบริโภคก็ได้หรือตั้งอาศัยหรือเกาะเกี่ยว พระองค์บอกว่า ชนเหล่าใดบริโภคกายคตาสติชนเหล่านั้นชื่อว่าบริโภคอมตะ ใครกำลังเอาจิตอยู่กับกายคนคนนั้นกำลังได้อมตะอมตะเป็นชื่อแทนนิพพาน อีกชื่อหนึ่งใน30กว่าชื่อ ถ้าโยมลืมเอาจิตอยู่กับกายผลคืออะไรพระองค์บอกว่ากายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืม ถ้าเธอลืมเอาจิตอยู่กับกายเธอกำลังลืมอมตะหรือลืมนิพพาน ดังนั้นด้วยวิธีง่ายๆคือเอาจิตอยู่กับลมหายใจของเราเอาไว้ ลมคือกายกายคือลมพระองค์เคยตรัสว่าอานาปานสติก็คือกายคตาสติเหมือนกันอันเดียวกัน บัญญัติภพแล้วบัญญัติชาติขึ้นอีก ชาติคืออะไร ชาติคือการที่เราเนี่ยเมื่อเข้าไปรับรู้อารมณ์แล้วเนี่ยเราจิตติดกับอารมณ์นั้นด้วยอำนาจแห่งความเบลอนั่นเรียกว่าชาติ หรือเรียกว่าวิญญาณกำลังเจริญงอกงามไพบูลย์อยู่ในอารมณ์นั้นๆแล้ว พระองค์ตรัสว่าวิญญาณอาศัยเอารูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ มีรูปเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิคือความเพลินเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาเวทนาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีเวทนาเป็นอารมณ์มีเวทนาเป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยมีนันทิเป็นที่เข้าไปซ่องเสพก็ถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ได้ วิญญาณเข้าถือเอาสัญญาตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สังขารตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้สี่ธาตุไม่มีเกินนี้ วิญญาณรู้นิพพานไม่ได้ รู้ได้แค่สี่ธาตุนี้ ดังนั้น การที่เรารับรู้อารมณ์ครั้งหนึ่งปั๊บเนี่ยเรียกว่ามีภพ รู้ต่อไปเพลินต่อไปเรียกว่าเป็นชาติ หรือเรียกว่าวิญญาณกำลังเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นแล้ว อุปมาอีกอย่างพระองค์เปรียบ ภพเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชตกลงไปในผืนนาเรียกว่ามีภพ มันมีที่ตั้งพร้อมงอกแล้ว และพระองค์บอกว่าน้ำเปรียบเหมือนนันทิราคะเพลินและพอใจ ทำให้เมล็ดพืชเนี่ยงอกขึ้นมาเรียกว่าชาติ นี่ภพกับชาติแยกกันอย่างนี้ ดังนั้น การที่เราเพลินหรือมีการผูกจิตติดกับอารมณ์เนี่ย อันนั้นจะเป็นเหตุนำไปสู่อะไร ชราและมรณะเพราะชาติมีชรามรณะจึงมี โสดาบันจะเข้าใจธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งธรรมนั้น คือจะเข้าใจว่าชรามรณะมีเพราะอะไรมีเพราะชาติ ชาติเป็นเหตุเกิดของแก่และตาย แก้วจะแตกเพราะอะไรเพราะมันมีชาติคือการเกิดเป็นแก้วยังไงก็แตก ร้อยปีพันปีหมื่นปีแตกแน่นอน ไม่ว่าอะไรก็ตามในโลกธาตุนี้ถ้าเกิดแล้วแตกดับแน่ นี้จึงเป็นอริยสัจสี่สัจจะความจริงของโลกสมุทัยมีเกิดและนิโรธมีดับ ใครมีปัญญาเห็นตรงนี้ นั่นแหละเรียกว่าปัญญาเครื่องเจาะแทงกิเลส พระองค์เรียกเปรียบเหมือนนักยิงธนูว่าคนคนนี้ ยิงแม่น นะยิงเข้าเป้าแม่น คือเห็นอริยสัจสี่ ดังนั้นเมื่อเขาเห็นอริยสัจสี่คือการเกิดการดับอยู่บ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเรื่อยๆถามว่าโยมเห็นการเกิดการดับการเกิดการดับเกิดดับเกิดดับเรื่อยๆได้ประโยชน์อะไร ได้ประโยชน์อะไรกับการเห็นเกิดดับ โยมเห็นแก้วใบหนึ่ง ร้าวแตก หยิบแก้วมาอีกใบก็ร้าวแตก หยิบมาเรื่อยๆแก้วร้าวแตกหมดเลย เกิดอะไรขึ้นในจิต เป็นอุเบกขาเวลาโยมเดินไปซื้อแก้วในห้างโยมหยิบแก้วมาปุ๊บแก้วร้าวโยมทำไง วาง โยมก็วางหยิบแก้วใบใหม่มาอ้าวบิดทำไง วางเพราะโยมเห็นโทษมัน ใช่ไหมใครซื้อแก้วร้าวมาใช้มันไม่มี ไม่อยากได้สิ่งที่เป็นโทษใช่ไหม ผู้ใดมาตามเห็นอาทีนวะคือโทษของสิ่งสิ่งใดคนนั้นจะปล่อยวางสิ่งสิ่งนั้นได้ พระอรหันต์จึงเกิดขึ้นในโลก แต่ถ้าผู้ใดเห็นแต่อัสสาทะหยิบมาโอ้โหสวยจังเลยผู้นี้จะติดอยู่ในโลก นี่แหละความพอใจทำให้เกิดความเพลินถือนานๆดูนานๆมองนานๆใช่ไหม เพลินละพอใจเพลิน ถ้ามีความเพลินจะมีความพอใจถ้ามีความพอใจจะมีความเพลินติดกันเลยละความเพลินละความพอใจจิตหลุดพ้นเลย พระองค์บอกว่านันทิกยาราคะกโยเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะคือพอใจ ราคะขยานันทิกโยเพราะความสิ้นไปแห่งความพอใจจึงมีความสิ้นไปแห่งความเพลินนันทิราคะขยาจิตตังสุตันติวุจติเพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความพอใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วโดยดี แต่ต้องเอาไปใช้กับทุกอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ บางทีเราไม่เพลินกับตาไปเพลินกับหูอีกแล้ว ไม่เพลินกับตาหูจับได้เอาไปเพลินกับลิ้นอีกแล้วแหมกินเพลินนะอย่างนี้ เนี่ยมันลืมมันจับไม่ได้ทุกขณะจิต แต่หลักการเดียวคือละความเพลินแค่นั้นเองแล้วตั้งจิตอยู่กับกายเข้าไว้ หลักการแค่นี้ เนี่ยทำให้เราเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ทำให้เราเห็นสัจจะ ความจริงของโลกคือทุกอย่างมีการเกิดขึ้นและการดับไป ตอนนี้เห็นเกิดดับเห็นเกิดดับเรื่อยๆ อย่างที่อาตมาถามโยมจะเกิดอะไร โยมจะเกิดนิพพิทาคือความเบื่อหน่าย เหตุที่โยมวางเพราะว่า โยมไม่อยากได้มัน เกิดความเบื่อหน่ายเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายสิ่งที่ตามมาคือการคลายความพอใจ ไม่อยากได้ละ นั่นคือวิราคะนิพพิทาวิราคะจะตามมา สิ่งที่จะตามมาต่อไปก็คือโวสักขะปล่อยวางไม่อยากได้ ตัดขาดจากสิ่งเหล่านี้ดังนั้นถ้าเราเห็น การเกิดการดับมากพอเนี่ย การหลุดพ้นจะเกิดขึ้น ทีนี้อีกมุมหนึ่ง เมื่อเราเห็นการเกิดการดับของสิ่งสิ่งนี้เรื่อยๆแสดงว่าสิ่งสิ่งนี้ มันมีตัวตนขึ้นมาสักพักแล้วมันจะหายไปถูกต้องไหม การที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีตัวตนขึ้นมาสักพักหนึ่งแล้วจะหายไปเนี่ยเขาเรียกอะไร เรียกอะไร อะไรนะ เรียกอนัตตาใช่อนัตตา ที่พระเจ้าถามภิกษุว่าภิกษุทั้งหลายรูปเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงใช่ไหม ภิกษุบอกใช่สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ใช่ไหมคือแตกสลายทุกขังคือแตกสลายภิกษุบอกใช่ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตาใช่ไหมภิกษุบอกใช่ เห็นนะ โยมจะเข้าใจคำว่าอนัตตา คือตัวของมันเองปรากฏขึ้นชั่วคราวมีขึ้นตั้งอยู่แล้วหายไป